มี มีหมูนะ แล้วก็มีผักหวานนะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะ วันนี้จะผัดหมูใส่ วุ้นเส้นใส่ผักหวาน แล้วก็อาจจะมีไข่นิดหน่อย แล้วก็ทอดปลาทู ทอดปลาทูกัน น้ำมันร้อนแล้ว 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 ฟ้าก็ร้อง จะได้เช็ดทีเดียว ทอดทีก็เช็ดที อย่าสิ อย่าสิ เดี๋ยวรอให้ปลาทูมัน กรอบไปด้านหนึ่งก่อน โอ้ โหแค่นี้ต้องกระโดดใส่ด้วย ปลาทูเพิ่งออกจากตู้เย็นมา จริงๆต้องผึ่งให้มันอุณหภูมิห้องก่อน อืม อ่า เวลาทำงานก็ต้องเรียงไปตามลำดับ เอาที่มันล้างง่ายก่อน เวลาผัดมันล้างยากใช่ไหม อันนี้ทอดเผื่อเขา จะแบ่งให้เขา เข่งละยี่สิบบาท ตัวละสิบบาท น้ำมันดำปีเลย จัดการกับปลาทูที่มีอยู่ นี่ คว่ำหัวไว้ตอนเอาลงอ่ะ เย็นแล้ว นี่ พักน้ำมัน อืม นี่ อันเนี้ยได้แล้ว เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวรออีกสองตัว ใส่กระดาษซับน้ำมัน เอาให้กรอบหน่อยก็ได้ อือหือ ทอดดำปิ๊ดปีเลย ทำไมสองตัวนี้ขาด ทำไมสองตัวนี้ขาด อือหือ พอแล้ว อืม อืม ได้แล้ว เตรียมใส่จาน แล้วเดี๋ยวก็มา ทำความสะอาดก่อน แล้วมาผัดผักหวานต่อ พักน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ร้อนอยู่ เรียบร้อย เหนียวละ กรองน้ำมัน ดูสิมันจะใสไหม เอาพวกเศษตรงนี้ไปด้วย อืม เรียบร้อย ช่างเขาทำงานแต่เช้าเลยสงสัยรีบ เรียบร้อย ไปต่อกัน พร้อมแล้ว ต้องให้ไว ต้องให้ไว คนเขาหิวแล้ว หิวแล้ว หิวแล้ว ใส่หมู ใส่หมูใส่ไข่ ผักนิดเดียวอ่ะ วุ้นเส้นหั่นเรียบร้อยแล้ว สับ เดี๋ยว พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมสุดๆ แอบใส่น้ำมันไปแล้ว อ่า แอบใส่น้ำมันไปแล้ว วันนี้จะฉูดฉาดนิดหน่อย เพราะว่ากระทะมันร้อนแล้ว กระทะเป็นน้ำมัน อืม โอ้ย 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 อืม มันจะไข่ลงไปก่อน อืม อุ๊ย ลืมไปเดี๋ยวต้องเอาหมูลงก่อน ตายแล้ว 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 หมูลงด้วย หมูนิดเดียวก็พอ เพื่อไม่ให้เป็นการขาดโปรตีน ผัดหมูก่อน ลืมไปเลย อืม จริงๆต้องเอาหมูลงก่อนนะ โอ้ พลาดใหญ่หลวงเลย อืม ไอ้ชั่ว ได้แล้ว อืม มันหอย ผักหวาน แม่เขาแอบไปเก็บในสวนมา ทำอะไรให้กินหน่อย ผัดนี่แหละ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลย ผัดนี่แหละ เตรียมน้ำไว้หน่อยนะ เพราะวันนี้ต้องใส่ อืม กระทะเก่าก็เนี่ย เป็นหลุม ลำบากนิดนึง อ่า น้ำนิดหน่อย เพราะเราจะต้องใส่ วุ้นเส้น <laughs> เอ๊ะเราตั้งกล้องเสร็จปุ๊บไม่ถนัดเลย <laughs> เวลาไปถ่ายหนังอะพื้นที่พื้นที่หน้าเซตมัน มันแคบใช่ไหม นี่แหละ ต้องมุดเข้าไป ไฟก็ร้อน ไฟก็ร้อน อะไรก็แคบ ไม่ถนัดด้วย อ่า รอให้วุ้นเส้น น้ำจะได้พอดี อืม ผักนี่เหลือนิดเดียวเอง อันนี้เด็ดแล้วนะ เด็ดยาวไปนิดนึง พอๆกับผัดวุ้นเส้นเลย <laughs> เอ้ยผัดไอ้ผัดไทยนี่เออใส่เส้นอะใส่น้ำอะ ได้แล้ว นานกว่านี้ติด ติดกระทะ พร้อม อืม อันนี้แค่นี้เลย ใส่นิดเดียว เอาแค่ให้พอมีรสชาติ ปรุงอ่ะนะ นี่ พอได้เสร็จปุ๊บ โรยพริกไทยหน่อย แค่พอเป็นพิธีโรยพริกไทย แค่ให้มีกลิ่น ได้แล้ว ไม่ชัดเลย <laughs> เอาแล้วง่ายๆแค่นี้ กินได้ปลาทูทอดกับ ผัดผักหวานวุ้นเส้นหมูไข่ พร้อม